พร้อมนะพร้อมนะน้ำแล้วน้ำแล้ว
แล้วเราก็วิ่งไปเห็นเก้าอี้อะเก้าอี้เด็กกันเลยก็ถือยาถือยาไปเรื่อยถือยาไปเรื่อยไม่ต้องยิงถือยาถือยาอย่าขึ้นอย่าขึ้นระเบียง
อย่ายิงไม่โดน
ระเบียงไปเรื่อย
อย่าขึ้นระเบียง
ไปไปไปครับตั้งซองโอ้ยแม่อย่าเพิ่ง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 วัดอย่าเพิ่งวัดอย่าเพิ่งวัดวัดระวังระเบิดระวังระเบิด
กินได้สูตรมันแบนนี่เก็บได้ปะ
เดี๋ยววิ่ง
ไม่ได้
ตายหนึ่งเว้ยตายหนึ่ง
กูค้าง
ใครอ่ะไอ้
เฮ้ยค้าง
เพื่อนยิงกู
แม่ได้ว่ะ
เฮ้ยได้บีด้วยเหรอ
ใหญ่
เฮ้ยพี่มา
ทนายใคร
ไม่ต้อง
เฮ้ยเขาบอก
ฮัลโหล
ชี
คนมันหลบ
เขาจะบุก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 
อย่าบังอย่าบัง
อย่าบุกอ่ะอย่าบุก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกมาสู้ออกมาสู้
เฮ้ยใครยิงกู
ออกมาสู้
หนีหนีหนี
กูอยาวหัว
ใครตายขอของหน่อย
โอ้ยแม่เลย
มีอะไรเราต้องเติมได้ไม่ใช่เหรอ
เออเราเติมได้
แม็กหมดแม็กหมด
มันตาย
สู้ไปสู้ไประวังปืนพกระวังปืนพก
เฮียแม็กแม็ก
แม็กโผล่ตัวยิงตาย
จะแตก
ผมเลยผมเลยผมเลยวิ่งถือยาถือยาวิ่ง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 
ปืนอะไรลงได้มาแล้ว
ถือยาวิ่ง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 ไป
เฮ้ยมันยัดกูนู่นเฮ้ยอย่าให้มันเก็บอย่าให้มันติดไม่มีนะมันติดนะเร็วเก็บแล้วออกปืนใหญ่แล้วเก็บอะไรไม่ได้เลยเก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
หยุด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 
แค่ถมก็พอ
ตายแล้ว
ชนะ